มาชุดสุดท้ายแล้วครับ กับคอร์สอันยาวนาน 7 เดือน 6-7 เดือนนะที่เราทำกันอาทิตย์ละฉบับ เว้นไปบ้างช่วงสอบไม่เป็นไร ข้อแรกเลยนะ ข้อนี้ครับ คือ มีใครบ้างเอา 1,000 ลบ 670 เลย หรือ อ๋อกองสเปกตรัมจาก3มา1จับทั้งบวกกันเลยเป็น 1,670 แล้วเอาแลมด้ามาคิด E งั้นไม่ได้นะ ตรงนี้มันคือพลังงานถูกไหมครับระดับพลังงาน 1 2 3 มันจะบวกลบกันได้ต้องเอาเป็นพลังงานก่อน แล้วก็แปลให้ตัวนี้เป็นพลังงาน แปลให้ตัวนี้เป็นพลังงาน แล้วค่อยจับบวกกันครับ นี่ก็เป็น E ก ถูกไหมนี่เป็น E ขอ นะ แล้วก็จับ E กกับ E ขอบวกกันได้เป็น E สุดท้าย เสร็จแล้วก็เอามาบวกกัน แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแลมด้าครับ อันนี้คิดออกมานะ ก็จะได้เป็นอะไรครับ สูตรคือ เท่ากับ HC ส่วนแลมด้าถูกไหม นะ อันนี้ก็เหมือนกันเท่ากับ HC ส่วนแลมด้า เทคนิคในการคิดก็คือ H คงที่ C คงที่ ก็จับเป็นคูณกันแล้วจำไปเลยว่ามันคูณกันได้เท่าไหร่ครับ แล้วดูแลมด้าก่อนทำแลมด้าตัวนี้เป็น โยงมาอย่างนี้หน่อยพี่เยอะหน่อย แลมด้าตัวนี้เป็น 10 กำลังลบ 6 ถูกไหมครับ หน่วยเป็นเมตรนะ ไปเป็นเมตรก่อน ถ้าข้างล่างเป็นอย่างนี้ ข้างบนก็ใช้2คูณ10กำลังลบ25 มันก็จะได้เท่ากับ2คูณ10กำลังลบ19 ถูกไหมครับ นะ อันนี้ล่ะ อันนี้แลมด้าเป็น6จุดแลมด้าตัวนี้เป็น 6.7 คูณ10กำลังลบ7 ถูกไหมครับ เพราะมันเป็นสัญญากร งั้น HC เราใช้ 20 คูณ10กำลังลบ26 ดีกว่า มันจะได้ตัดออกมาเป็นประมาณ3คูณ10กำลังลบ19 มันตัดง่ายไง 6.7 ก็ เอาไปหาร 20 นะได้ 3 เกือบๆประมาณนั้นน่ะนะ จับบวกกันครับ แปลว่า E สุดท้ายเนี่ย n 3มา1เนี่ย E จะเท่ากับ5คูณ10กำลังลบ19 ถูกไหม นะ เท่ากับ HC ส่วนแลมด้า เราก็ได้แลมด้าออกมาแล้วเท่ากับ 20คูณ10กำลังลบ26 ถูกไหมครับ หารด้วย5คูณ10กำลังลบ19 ได้เท่ากับ 400 นาโนเมตร มันจะได้4คูณ10กำลังลบ7ก่อน แล้วก็เด้งเลื่อนจุดมา ก็สีม่วงถูกไหมครับ ง่ายไหม ข้อนี้ใช้สูตรเดียวเลยเนี่ย E ได้กับ HC ส่วนแลมด้า แต่แทน3ครั้ง นะ สูตรเดียวเลย อาศัยเทคนิคในการคิดเลขเอานะครับ ลบนะครับ ข้อนี้รู้สึกจะมีในเล่มเขียวด้วยมั้งนะ มีเป็นบางข้อ มีซ้ำมาอยู่ประมาณ 10-20 ข้อนั่นเองนะ ทั้งเล่ม 22 เนี่ย ไอ้ข้อที่2 เขาอันดับแรกเลยเนี่ย ดูสูตรตรงนี้จะรู้เลยว่า AC 3 แปลว่า A ต้องอยู่หมู่อะไรครับ หมู่ 3 แล้ว B นะจะอยู่หมู่ 7 ถูกไหม เพราะมันดูจากลักษณะอย่างนี้แล้วนะเนาะ ซึ่ง EN ไอ้ IE สูงสุด เอ้ย confirm เห็นไหม IE สูงสุดอยู่หมู่ 7 เป็นไปได้ แล้ว B ต้องอยู่หมู่2ถูกไหมแล้วในขณะที่ B อยู่หมู่3อยู่หมู่5นี่เห็นมันไขว้อย่างนี้ถูกไหมครับ ปรากฏว่าหมู่2มี IE 1มากกว่าหมู่3ก็เป็นไปตามที่เราเรียนมาด้วยเนาะ2มากกว่า3 5มากกว่า6ใช่ไหมเพราะมันอยู่คาบ3สรุปแล้วเราได้หมู่หมดทุกตัวแล้วนะครับ ได้หมู่หมดแล้วเราก็ เรียงลำดับได้แล้วถูกไหมใครใหญ่สุดครับใหญ่สุดก็ต้องอยู่ซ้ายสุดถูกไหมก็คือ x ต้องเนี่ยใหญ่สุดลองมาก็ W ลองมา Z ลองมา Y นี่ ข้อนี้ถูกแล้วเห็นไหมครับนะถัดมาขอไข่ C มี EN สูงสุดก็อยู่หมู่7 EN สูงสุดก็ถูกต้องคอควาย A เกิดการรุนแรงกับน้ำ A อยู่หมู่3อันนี้คือหมู่อะไรครับ หมู่1ใช่ไหมงั้นคอควายผิดก็ตอบกและขอ แม่ทำได้กันเนาะดีมากครับ ถัดมาข้อที่3 A และ B เป็นไอโซบาร์กัน B 2บวกมีการเจริญอิเล็กตรอนเหมือนอาร์กอนนะ B 2บวกเหมือนอาร์กอนแปลว่า B คืออะไรครับ B คือแคลเซียมถูกไหม เพราะ B 2บวกคืออาร์กอนเนาะอาร์กอนมัน18อันนี้ B ต้องเป็น20แน่นอน มีจำนวนโปรตอนเท่ากับนิวตรอน ชัดเจนเลยครับ นี้ถูกไหม40 20ส่วนธาตุ A มีจำนวนนิวตรอนเท่ากับ22เป็นไอโซบาร์กันงั้น A ต้องเป็น40ข้างล่าง20ข้างล่างต้องเป็น18ถูกไหมครับก็คืออาร์กอน A คืออาร์กอน B คือแคลเซียมนั่นเองเนาะ ข้อ1บอกว่า เขาถามถึงธาตุ A นะข้อ1บอกว่า EN สูง เมื่อเทียบกับธาตุในคาบเดียวกัน EN ของอาร์กอนมีไหม หมู่8จะมี EN ก็ต่อเมื่อ มันเกิดสารประกอบได้ก็มีคริปตอนกับซีนอนอาร์กอนมันยังไม่มี EN เลยแต่ในบางสูตรนะบางทีมันมีใช้คำนวณค่า EN จากรัศมีอะตอมใน อันนี้มันนอกหลักสูตรเราไปแล้วนะจริงๆในหลักสูตรเราคือต้องมีสารต้องเกิดสารประกอบได้ถึงจะมี EN ถ้าไม่มีสารประกอบเกิดขึ้นก็ไม่มี EN เพราะ EN ใช้ดูสภาพขั้วนะแต่ในนี้บางทีมันมีการคำนวณได้แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่สูงสุดหรอกมันไม่เท่าหมู่7นะครับหมู่7จะสูงกว่า สามารถเกิดเป็นสารประกอบฟลูออไรด์และออกไซด์ อาร์กอนเกิดสารประกอบไม่ได้ถูกไหมครับก็ผิด มีพลังงาน IE ลำดับที่1สูงที่สุดในคาบ ธาตุหมู่8จะมี IE 1สูงสุดในคาบถูกต้องครับ ข้อ4เป็นธาตุในกลุ่มโมเลกุลคู่ ไดอะตอมิกโมเลกุลก็จะมี7ตัวเองใช่ไหมไม่มีอาร์กอนก๊าซเฉื่อยมันจะเดี่ยวๆมี7ตัวอะไรบ้างครับไดอะตอมิกโมเลกุลมี7ตัวมีไฮโดรเจนออกซิเจนไนโตรเจนแล้วก็หมู่7ฟลูออรีนคลอรีนโบรมีนไอโอดีนเนาะ7ตัวเท่านั้นเองถัดมาข้อที่4ครับ ต้องแจ้งนิดนึงก่อนว่ามันมีพิมพ์ผิดอยู่หลายข้อเหมือนกันนะ แต่แบบตกพวกประจุบางทีอาจจะเป็นการซีล็อกพลาด อันนี้ MnO4 เราเรียนมามันต้องมีประจุลบใช่ไหมครับเนาะมันตกไปเนาะ รู้ไหมเอ่ยไม่รู้ ก็เลยให้ผิด MnO4 ต้องมีประจุลบนะครับพิมพ์ตกไป ก็ ถือว่าเป็นการพิมพ์ผิดที่ถึงขั้นจะต้องแบบให้ฟรีไหมไม่เพราะว่า โจทย์ไม่ได้ถามประเด็นตรงนี้โจทย์ถามว่าไม่มีการเปลี่ยนเลขออกซิเดชัน แต่มีการเปลี่ยนสี งั้นเราต้องเลือกข้อที่ออกซิเดชันไม่เปลี่ยนถูกไหมครับอันนี้ถึงมันจะตกลบหรือไม่ตกลบเนี่ย มันจะมีลบหรือไม่ลบก็ตามนะ ออกซิเดชันมันก็เปลี่ยนก็ไม่ตอบข้อนี้อยู่ดีงั้นมันถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่ให้ฟรีไง นะอันนี้เปลี่ยนจากบวก7เป็นบวก2ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่คิดเครื่องหมายลบสมมติเราไม่รู้ว่ามันตกก็บวก8เป็นบวก2ก็เปลี่ยนอยู่ดีนะแต่แมงกานีสบวก8มีไหมไม่มีใช่ไหมครับมันได้แค่บวก7อันนี้บวก3ก็ยังเป็นบวก เท่าไหร่อยู่ อันนี้ก็พิมพ์ผิดอีกแล้วอีก2บวกต้องอยู่ข้างนอกถามว่านักเรียนต้องรู้ไหมต้องรู้สิครับประจุมันต้องอยู่นอกวงเล็บพิมพ์ผิดไม่เป็นไรเนาะ ก็ถือว่าประจุ ไม่เปลี่ยนเห็นไหมประจุไม่เปลี่ยนนะประจุไม่เปลี่ยนแต่สีเปลี่ยนแน่นอนเพราะลิแกนเปลี่ยนงั้นข้อนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกส่วนข้อนี้โครเมียมบวก6เป็นบวก3ประจุเปลี่ยนผิดละอันนี้ประหลอดบวก1เป็น บวก2บวก1เป็นบวก2ก็เปลี่ยนใช่ไหมครับมีข้อ2ที่ไม่เปลี่ยนเนาะเหล็กเป็นบวก3เช่นเดิมนะครับก็ ตอบข้อ2เลย โอเคเนาะ ถัดมาข้อ5ครับ ข้อนี้ก็จะได้อะไรบางอย่างที่เรามักจะมองข้ามกันไปแต่ไม่ทำให้เราตอบผิดหรอกแต่ก็ไม่แน่บางทีมันอาจจะทำให้เราตอบผิดได้ ดูจากการกระโดดของค่า1 2 3 4 5 6ใช่ไหมครับกระโดดไปอย่างตรงนี้ กระโดดตรงนี้เป็นคาบเป็นธาตุคาบอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะแต่อยู่หมู่6ชัวร์ๆหมู่6มีใครบ้าง ออกซิเจนซัลเฟอร์ซีลีเนียมเทลูเรียมโพโลเนียม เราไม่รู้เรารู้แค่ว่าอยู่หมู่6ถูกไหมครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกิดสารประกอบกับไฮโดรเจนเป็นกรดถูกไหมข้อนี้ กลางกรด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 หมดเลยใช่ไหมถ้าเกิดเกิดกับ ไฮโดรเจนนะ ถูกไหม อันนี้รู้สึกไม่ได้คิดมั้งไม่เคยเรียนมั้งว่ามันเป็นกัมมันตรังสีเนาะ ก็กรด3ตัวมีกลางตัวหนึ่งถูกไหมเราก็จะเลือกว่าข้อนี้ถูกหรือผิดครับ ผิดใช่ไหมแต่จริงๆมันถูกครับเพราะมันไม่มีทางเป็นออกซิเจน เนื่องจากออกซิเจนมีอิเล็กตรอนอยู่8ตัวก็จะมี IE แค่8ค่า อันนี้มีทั้ง9ค่าเป็นการการันตีว่าไม่ใช่ออกซิเจน ข้อนี้ก็เลยถูกไปโดยปริยายคนที่คิดลึกถึงออกซิเจนแต่ลืมดูตรง211ตรงนี้ก็จะผิดไปเลยเพราะคิดว่ามีโอกาสเป็นออกซิเจนนะครับนั้นข้อนี้ถูกครับ ขอไข่ XCl2 XCl2 ก็คือไอ้พวกนี้เกิดกับ Cl จะเป็นมุมงอ120 120ใช่ไหมครับ เกิดกับคลอรีนมันก็จะเหลือ2คู่โดดเดี่ยวมุมก็จะเป็น 109.5 ถูกไหม เมื่อเกิดสารประกอบ XO2 จะมีพันธะ coordinate ก็เป็นพวก SO2 SeO2 ก็จะมี coordinate อะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ ก็ถูกไปครับกกและค จริงๆก็ไม่ต้องดูคอควายก็ได้ เพราะกอไก่ถูกขอไข่ผิดมันก็มีอยู่ choice เดียว เนาะ มันไม่มีกอไก่เท่านั้น ถัดมา ข้อที่6เรียงลำดับแรงระหว่างอนุภาคจากมากไปน้อย เราก็มานั่งนึกนะครับว่าข้อไหนที่มันมีโอกาสเป็นไปได้นะ S8 อันเนี้ยเป็นของแข็งหลอมเหลวที่ประมาณ100นิดๆใช่ไหมที่เราทำเรื่อง rhombic monoclinic กันหลอมเหลว100นิดๆอันนี้เหลวตั้งแต่อุณหภูมิห้องแล้ว จุดเดือดน่าจะสูงหน่อยเพราะมวลโมเลกุลมันเยอะ ไอ้นี่คลอโรมีเทนน่าจะต่ำกว่าถูกไหมเพราะ อันนี้มันโมเลกุลเยอะอันนี้โมเลกุลน้อยโมเลกุลน้อย HF ข้อนี้มีโอกาสเป็นไปได้ไหม มีโอกาสเป็นไปได้นะแต่ตัวนี้มี hydrogen bond มันน่าจะกระเจิดแซงตรงนี้ได้เพราะว่าอะไรลองบวกโมเลกุลครับ โอ้พี่ใครจะไปรู้วะนี่ครับอันนี้ลองบวกโมเลกุลได้15บวก35.5ตีซะ50แล้วกัน อันนี้ประมาณ10ประมาณ20ใช่ไหม ใช่ไหมครับ hydrogen bond เนี่ย มันจะต้องมีแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลมากกว่าแรงระหว่างขั้วถูกไหม แต่ในกรณีที่แรงระหว่างขั้วมีโมเลกุลมากกว่า hydrogen bond อ่ะ ประมาณ 3-4 เท่าขึ้นไปอ่ะมันจะแซงละอันนี้มากกว่ายังไม่ถึง 3-4 เท่าถูกไหมครับยังมากกว่าอยู่ 2.5 เท่าเองแซงครับ เพราะหลักการนี้มีไม่มีในหนังสือตำราเล่มไหนไม่มี พี่ก็ไม่เคยอ่านเจอแต่เจอข้อสอบประเภทนี้ปุ๊บก็ต้อง แล้วกูจะรู้ได้ไงวะใครจะมาท่องจำจุดหลอมเหลวจุดเดือดของแต่ละตัวได้ไม่มีใครท่องได้หรอก พี่ก็นั่ง search หาข้อมูลเอาก็เลยสังเกตเอานะแต่ไม่ได้เป๊ะนะถึงบอกว่าแรงระหว่างขั้วมันจะเลยล้ำหน้าแรง hydrogen bond ได้ก็แต่เมื่อมันมีโมเลกุลมากกว่าประมาณ 3-4 เท่า ใช้คำว่า 3-4 เท่าคือดูจากสถิติโดยรวมประมาณนะครับไม่เป๊ะ เหมือนกับลอนดอนน่ะแรงลอนดอนเนี่ยมันจะเอาชนะ hydrogen bond ได้นะต้องมีมวลโมเลกุลมากกว่าถึง 5-6 เท่าเลยนะถึงจะเริ่มแซง hydrogen bond ได้เนี่ย แล้วถ้าแรงลอนดอนจะแซงแรงระหว่างขั้วได้ก็ต้องมีมวลโมเลกุลมากกว่าประมาณ 2-3 เท่า นี่คือใช้ความรู้สึกดูแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เรา ตอบทำข้อสอบไม่ถึงขั้นไม่ได้มันก็พอทำได้อย่างเนี้ยน้ำแอมโมเนียคาร์บอนไดออกไซด์แล้ว CH2 อันนี้ผิดเลยเพราะว่า CH2 เนี่ย เป็นของเหลวนะไอ้สองตัวนี้เป็นก๊าซเห็นไหมครับที่อุณหภูมิห้องอะนะ CH2 หนักเท่าไหร่ครับ64บวก12เป็น78เนี่ยก็แซงเลยวะแซงได้นะ จริงยังไง CH2 ต้องแซงคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แล้วแต่ถ้าไป search ดูนะมันจะแซง NH3 ไปด้วยเลยเพราะอันนี้70เท่าไหร่70เท่าไหร่ครับ CH2 เท่าไหร่76ใช่ป่ะ76มากกว่า17อยู่กี่เท่า 5 เท่าถึงไหม17 5 85อันนี้ก็ตีประมาณเกือบๆ5เท่านะเห็นไหมว่าเกือบๆ5เท่ามันก็เลยแซงได้เห็นไหม ถัดมา SO2 NO2 CO2 CO สองตัวหลังเนี่ยไม่ค่อยมีขั้ว CO2 ไม่มีขั้ว CO เหมือนจะมีขั้วแต่ ก็มีขั้วน้อยมากนะครับ กลายว่าข้อนี้ถูกครับ SO2 กับ NO2 มีขั้วเหมือนกันแต่ SO2 หนักกว่าเห็นไหม ส่วนข้อนี้ข้อ4ก็ผิดเพราะว่า ไอ้นี่ 2,800 นะจุดหลอมเหลว โพแทสเซียมคลอไรด์ประมาณ800ซิลิคอนออกไซด์คือควอตซ์ประมาณ 1,600 1,700 แค่นี้ก็ผิดแล้วเห็นไหม ถูกไหมครับ BeO เนี่ยไม่ต้องรู้แล้วมันน่าจะ 2,000 กว่าด้วยซ้ำตัวเนี้ย นะ ก็ตอบข้อ3ไปโอ้ข้อนี้ค่อนข้างกินแรงนะดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะสั้นๆแต่คิดเยอะเหมือนกัน ถัดมาข้อ7น้องๆไม่ต้องกังวลนะครับที่ผิดกันเยอะๆชุดนี้ยากที่สุดใน24ชุดแล้ว นะ ปวดหัวไหมครับนะทำชั่วโมงหนึ่งไม่น่าจะทันด้วยซ้ำเพราะมัน30ข้อก็อันเนี้ยเข้าใกล้เล่มเขียวแล้ว ข้อ7ก็เล่มเขียว20ข้อให้ทำชั่วโมงหนึ่งอันนี้30ข้อให้ทำชั่วโมงหนึ่งมันจะทันได้ไงความยากก็ใกล้กันแล้วเนาะ ก็ให้ฝึกดูเนาะ คำเตือนห้ามมาจากกระป๋องสเปรย์ด้วยการเผาอธิบายได้ด้วยกฎของบอย การเผาคืออุณหภูมิ กระป๋องสเปรย์มีปริมาตรที่คงที่ถูกไหม กระป๋องมัน fix ขนาดอะแปลว่าต้องสิ่งที่เปลี่ยนได้คือความดันกับอุณหภูมิถูกไหมครับ P กับ T กฎของใครครับ P กับ T กฎของใครอ้าวตายแล้วฉบับสุดท้ายแล้ว P กับ T กฎของใครต้องจำได้สิครับ P กับ T เนี่ยใครพูด มีบอยชาวเกรุแซกเกรุแซกถูกไหมครับ <laughs> เอาไปโอ้โหจำใครจะไปจำได้นางต้องจำได้ลูกโป่งที่แช่ในตู้เย็นตู้เย็นก็มี T ถูกไหมอุณหภูมิมันเปลี่ยนไงลูกโป่งมันหดหดแปลว่า V เปลี่ยน V กับ T ต้องกฎของชาวถูกไหมครับถูกต้องแล้วบอยคือ PV บอยคือ P กับ V แก้วใส่น้ำในช่องแช่แข็งจะแตกเมื่อน้ำแข็งบางคนแบบเด็กๆเคยจำไหมเอาแก้วที่ทำจากแก้วจริงๆไม่ใช่แก้วพลาสติกนะแก้วที่แตกได้ใส่น้ำ อยากกินน้ำเย็นไง แล้วแช่ข้างล่างมันก็เป็นชั่วโมงกว่าจะเย็นเอา กลับมาเหนื่อยๆแช่ช่องแข็งเลยกะว่า10 นาทีมันต้องเย็นแล้ว แล้วก็ไปเปิดคอมเล่นเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าเปิดคอมฟังเพลงลืม นึกได้อีกทีตอนค่ำๆประมาณ 3-4 ทุ่ม แช่อยู่แล้วประมาณ4 ชั่วโมงตั้งแต่ตอนเย็นๆ แก้วจะร้าวเลยครับมีมาตั้งแต่เด็กที่จำได้เลยใจร้อนไงคิดว่าก็ต้องมีเด็กเป็นอย่างนี้บ้างแหละเนาะ แก้วแตก อธิบายด้วยกฎของเกลูแซก มีความดันมีอุณหภูมิหรือเปล่าอุณหภูมิมีแต่ความดันเกี่ยวอะไรวะแล้วนี่มันเป็นกฎของก๊าซ